สวัสดีครับ อยู่กับผมอเล็กตะก้อขนไก่นะฮะใน Tactical Plan นะครับ ก็คืนนี้ก็เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลนะครับเราไปดู animation ของอาร์เซนอลกันก่อนนะฮะ จังหวะการเข้าทำนะฮะ ก็ บอกอีกครั้งนะฮะการทำ animation นี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตัวจริงในค่ำคืนนี้นะครับ เราจำลองขึ้นมาเพื่อความสนุกนะฮะ เราไปดูกันที่ด้านของเชลซีบ้างนะฮะ เชลซีก็มี ผู้เล่นบาดเจ็บเยอะนะฮะ โอเคแล้วจังหวะเข้าทำ โมริดยิงเข้าไปนะฮะเรามาดูกันที่ด้านสเกลนะฮะ3มิตินะครับ ด้านบนซ้ายนะก็จะมีแถบให้เราดูนะครับเป็น marking ของ ตัวผู้เล่นนะฮะ ก็แอปนี้ก็ทำให้เราเห็นนะฮะทั้งโมเดลแบบ 2 มิติแล้วก็ 3 มิตินะฮะ สามารถทำได้อีกหลาย ๆ อย่างนะครับทำข้อมูลทีมนะครับจำลองการฝึกนะฮะ สำหรับใครที่สนใจครับก็กดติดตามผมไว้นะฮะผมก็จะทำคลิปออกมาเรื่อย ๆ นะฮะ แล้วก็สำหรับในค่ำคืนนี้นะฮะ ใครเป็นแฟนทีมไหนนะฮะแล้วคิดว่าใครจะชนะก็คอมเมนต์มาได้เลยครับผมสวัสดีครับ